ดูเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเวลาคนไปเที่ยวจริง ๆ แล้วตามชายทะเลเขาจะมีป้ายปักเลย ถ้าร้านค้าที่ขายอาหารตามทะเลต่างๆ
ค่ะ
นั้นจะต้องมีราคาที่ได้มาตรฐาน ปรากฏว่ามีคนที่ไปรับประทานอาหารมาแล้ว สั่งของประมาณ สิบสี่ เมนูเท่านั้น พอบินออกมาราคาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน
ค่ะ
กว่าบาทเลยทีเดียว
อืม
พอเรื่องนี้ออกมานะคะ เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบทันทีทำให้นายกเทศมนตรีตำบลสุนทรภู่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านค้าริมชายหาดแหลมแม่พิมพ์ร้านหนึ่ง ที่ถูกกล่าวหาค่ะว่าขายอาหารราคาแพงเกินเหตุ หลังจากโซเชียลมีเดียนะคะเผยแพร่ใบเสร็จราคาของร้านอาหารซีฟู้ดแห่งหนึ่ง อยู่บริเวณชายหาดแหลมแม่พิมพ์ค่ะ โดยเขาไม่ได้มีการสั่งอาหารทั้งหมด สิบสี่ เมนู รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะทำให้นายคเชนแจ่มใสนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสุนทรภู่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะแล้วก็ไปพูดคุยกับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเขารับนะคะว่าสาเหตุที่ขายของราคาแพงแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าอาหารที่จำหน่ายเป็นอาหารทะเลสดๆ ต้นทุนของสินค้าก็เลยแพงค่ะทั้งหอยหวานกุ้งปูและปลาทะเลที่นักท่องเที่ยวสั่งไปรับประทาน ก็รับซื้อมาจากพ่อค้านะคะที่มีราคาส่งที่แพงก็เลยต้องบวกให้ราคาสูงขึ้นไป เจ้าของร้านบอกนะคะว่าลูกค้าที่ลงภาพผ่านโลกออนไลน์ในขณะที่รับประทานอาหารไม่ได้ตำหนิอะไร ซึ่งลูกค้ามากลุ่มใหญ่ถึง ยี่สิบห้า คน พอทานอาหารเสร็จก็ชมว่าอาหารเนี่ยเป็นรสชาติที่อร่อยถูกปาก แต่พอคิดราคาค่าบริการ กลับมีลูกค้ารายหนึ่งในกลุ่มโวยวายว่าอาหารราคาแพงเกินไป ทั้งที่พนักงานในร้านได้แจ้งราคาไปก่อนที่จะสั่งอาหารแล้ว จึงสงสัยว่าลูกค้ากลุ่มนี้ลงภาพบิลเรียกเก็บเงินเพื่ออะไร และมีเหตุผลอื่นหรือไม่ ซึ่งยืนยันนะคะว่าทางร้านนั้นมีเมนูอาหารที่ระบุราคาอย่างชัดเจน ขณะที่นายคเชนแจ่มใสนายกเทศบาลตำบลสุนทรภู่ก็บอกว่าต่อไปนี้ค่ะจะให้ร้านอาหารทุกร้านในแหลมแม่พิมพ์จัดทำเมนูราคายุติธรรม แล้วก็ส่งให้กับเทศบาลตรวจสอบเป็นประจำทุกเดือน หากมีการร้องเรียนเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่ามีการเก็บเงินไม่เป็นไปตามที่แจ้งไว้จะมีมาตรการลงโทษ โดยให้หยุดขายชั่วคราว หรืออาจไม่อนุญาตให้จำหน่ายอีกต่อไป
ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะช่วงนี้